ถึงแม้ว่าสงครามเนี่ยจะออกมายุตินะครับ ทองคำในระยะสั้นอาจจะร่วงจริงนะครับ แต่ในระยะยาวเนี่ยมีโอกาสขึ้นสูงมากนะครับ และถือว่าเป็นโอกาสในการเก็บของถูกนะครับ ถ้าผลลัพธ์ออกมาเป็นการยุติสงครามนะครับ คุณก็ไปรอช้อปปิ้งได้เลย เดี๋ยวผมจะทำมายากลให้ดูนะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับ trend line แบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วผมจะเปลี่ยนองศานิดนึงครับ เป็นไงครับ หลุดไหมครับ ไม่หลุดครับ <laughs> อันนี้ก็คือยังไม่เบรกนะครับ แล้วก็อะไรล่ะนะครับ ที่จะพาทองเบรกได้
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง 100 บาท ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน Go to Go by InterGOLD เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดคุยลุยกราฟทองกับผมไฮเทรดเดอร์ตโกนะครับ ราคาทองคำ spot เมืองนอกเนี่ยก็ทำท่าจะลงแหล่ไม่ลงแหล่นะครับ แต่ราคาทองคำไทยก็ยังสามารถยืนเหนือ 51,000 ได้อย่าง ไม่รู้จะยังไงนะครับ แต่ยืนมาได้ 4 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยราคาทองคำก็ค่อนข้างซบเซานะครับ แล้วก็กระแสก็เงียบๆลงไป แต่พอมีการเจรจาสงครามนะครับ ระหว่างยูเครนกับรัสเซียโดยมีทรัมป์เนี่ยค่อยๆไปเจอผู้นำทีละคนนะครับ เริ่มต้นโดยจากวลาดิเมียร์ปูตินนะครับ ก็เจอกันไปเมื่อประมาณต้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์นะครับ แล้วก็วันจันทร์ที่ผ่านมาก็คุยกับเซเลนสกี้ ซึ่งทรัมป์เนี่ยแบบค่อยๆไปคุยคนละคนเนาะ เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยการที่ผู้นำสองประเทศอย่างยูเครนรัสเซียที่เป็นประเทศที่ต่อสู้สงครามกันอยู่จะมาเจอกันนั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมาก แต่ทรัมป์ก็ส่งสัญญาณว่าในประมาณสัปดาห์หน้ายังไม่ได้มีกำหนดเวลานะครับก็อาจจะมีการคุยกันนะครับแบบ3ฝ่ายเลยนะครับ โดยมีปูติน เซเลนสกี้แล้วก็ทรัมป์นะครับ โดยทรัมป์ที่จริงแล้วก็บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากไปเป็นแบบเป็นกว้างขวางคอเท่าไหร่ก็คืออยากให้เขาคุยกันเองนะครับ อะไรประมาณนั้น แต่ว่าผมก็มองว่าไม่รู้จะคุยกันได้หรือเปล่านะครับ ถ้านัดกันมาแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็มีกระแสอยู่ว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมก็ดูตามความเหมาะสมของทรัมป์แล้วกัน แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ confirm นะครับว่าเขาจะมีนัดกันวันไหนนะครับ ตัวทรัมป์เองก็พูดกับกลุ่มทางยุโรปด้วยนะครับ ว่าโอเค เดี๋ยวคงน่าจะได้มีการคุยกันแหละ คืออย่างนี้แล้วกันนะครับทุกท่านครับ ที่ทองคำเนี่ยลงมาอย่างต่อเนื่องในตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์จนถึงสัปดาห์นี้เนี่ยมันเป็นจากการที่มีการนัดเจรจากันนี่แหละ หลายคนว่าคุณไฮ เขายังไม่บรรลุผลหรือเปล่าทำไมราคาทองร่วงล่ะ ไม่แปลกครับ เพราะว่าแค่การที่มาเจอหน้ากันคุยกันแบบนี้เนี่ยไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ยแค่ภาพแค่สื่อที่ทุกคนเขา ประโคมกันเนี่ยเขาจะเห็นเป็นในสัญญาณที่ดีนะครับ เพราะอย่างน้อยก็ได้คุยกันนะครับพอเป็นแบบนี้ทองก็รับผลลัพธ์ตรงนี้มาก็เลยลงอย่างที่เราเห็นนั่นละกันนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ มันยังไม่สรุปว่าจะเป็นอย่างไร แต่ผมให้พูดถึง worst case เลยละกันนะครับ ว่าถึงแม้ว่า สงครามเนี่ยจะออกมายุตินะครับทองคำในระยะสั้นอาจจะร่วงจริงนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ยมีโอกาสขึ้นสูงมากนะครับและถือว่าเป็นโอกาสในการเก็บของถูกนะครับถ้าผลลัพธ์ออกมาเป็นการยุติสงครามนะครับคุณก็ไปรอช้อปปิ้งได้เลยเพราะในปัจจัยระยะยาวเนี่ยสงครามไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่สงครามที่เกี่ยวที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับสงครามการค้าสงครามการค้าเนี่ยภาษีที่ขึ้นมากำแพงภาษีที่ขึ้นมาทั่วโลกประมาณเฉลี่ย 20% เนี่ยมันจะเป็นฐานของเงินเฟ้อใหม่พอเป็นเช่นนั้นเนี่ยตัวทองคำที่ hedging กับเงินเฟ้อได้ดีเนี่ยเขาจะมีการดีดไปล่วงหน้าหรือค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นโดยปกติถ้าตัดทุกอย่างออกไปนะครับทองขึ้นตามเงินเฟ้ออยู่แล้วประมาณ 3-5% ต่อปีแบบนี้ทุกปีทุกปีอาจจะรวบยอดปีหนึ่งเหมือนปีที่แล้วเนี่ยหรือปีนี้ขึ้นมา 30% หรือปีที่แล้วขึ้นมา 70% ภายใน2ปีภายในปีเดียวนะครับภายในปีเดียวขึ้นมา 70% เขาอาจจะรวบยอดเงินเฟ้อกันก่อนหน้ามาครั้งนี้ก็เช่นกันมันอาจจะมีการค้างตึงอยู่แถว 51,000 หรือ 50,000 แบบนี้ไปสักพักหนึ่งก็ได้ไปปีหนึ่งก็ได้แต่มันก็จะมีจังหวะจับพลัดจับผลูนะครับดีขึ้นมาเป็น 60,000 70,000 ในปีเดียวหรือในเร็วๆก็ได้อันนี้ก็ถือว่าถ้าคุณเป็นสายถือยาวจริงๆนะสำหรับตัวราคาทองคำไม่ต้องไปกังวลมากเช่นอยู่กับคนที่ติดดอยนะครับผมเป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับคุณไม่ได้ผิดทางนะครับคุณแค่ผิดที่เวลาเฉยๆนะครับคือทองคำนะครับถ้าคุณรอได้นะครับมันขึ้นอยู่แล้วนะครับแค่คุณ หนึ่งก็คือคุณซื้อไป เดือดร้อนหรือเปล่าจำนวนที่ทองคุณถือเนี่ยคุณเดือดร้อนในการใช้ชีวิตประจำวันไหมเช่นคุณเอาเงินเก็บทุกอย่างเอาเงินฉุกเฉินทุกอย่างใส่เข้าไปในทองนะครับแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะนอนกันไม่ค่อยหลับดังนั้นนะครับถ้ามีโอกาสปรับตัวปรับพอร์ตปรับอะไรนะครับครั้งหน้าถ้าคุณรู้สึกว่าติดดอยแล้วมันเครียดเกินไปเนี่ยคุณก็พยายามลดจำนวนในการซื้อทองลงแล้วเปลี่ยนเป็นเงินสดไอ้ที่อย่างเงี้ยคือซื้อยังไงก็ได้ครับเก็บยังไงก็ได้ทองคำอ่ะให้คุณสามารถนอนหลับสบายนะครับอยู่กับครอบครัวและมีความสุขนะครับแล้วอย่างนั้นดีกว่านะเพราะว่าทุกคนที่มาซื้อทองคำได้ในประเทศเราผมเชื่อว่าเป็นคนที่มีความมั่งคั่งกันเกือบทุกคนอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณยังทำแบบนี้ไปเรื่อยค่อยๆเก็บสะสมค่อยๆออมไปเรื่อยเนี่ยคุณรวยอยู่แล้วและที่จริงคุณก็รวยอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วนึกออกไหมครับดังนั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่ต้องเพิ่มความเครียดของคุณนะตอนนี้เพราะอะไรครับการที่เราเก็บทองคำเนี่ยเหมือนเป็นการที่เรา รักษานะครับ กำลังการซื้อในอนาคตรักษาความมั่งคั่งในอนาคตเพื่ออะไรครับเพื่อในอนาคตเราจะได้มีความสุขใช่ไหมครับเมื่อเราเกษียณไปเมื่อเราไม่ได้ทำงานแล้วเราได้มีเงินใช้แบบมีความสุขแต่ถ้าระหว่างทางที่คุณเก็บไปเนี่ยคุณมีความเครียดนะครับเครียดทุกวันเครียดทุกคืนนะครับเครียดว่าโอ้ติดดอยเหลือเกินเนี่ยสุดท้ายนะครับตอนที่คุณเกษียณอะไรแล้วเนี่ยคุณอาจจะเป็นโรคเป็นลาอะไรมาก็ได้เพราะคุณมีความเครียดนึกออกไหมครับดังนั้นถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่ต้องไปถึงขั้นที่แบบเรานอนไม่หลับนะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเผื่อถ้ามีจังหวะที่คุณได้หลุดดอยเมื่อไหร่ซึ่งผมก็ว่าเดี๋ยวก็มาแหละไม่นานนะครับก็ลองปรับพอร์ตให้แบบสบายใจนะครับไม่ต้องไปสนใจเรื่องผลตอบแทนอะไรมากนะครับสนใจเรื่องว่าเรามีความสุขหรือเปล่าในการถือทองแค่นั้นพอนะครับประมาณนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจทุกท่านที่ติดดอยนะครับแล้วก็บอกไว้เลยนะครับคุณรออีกหน่อยนึงนะครับไม่นานหรอกนะครับมันพิสูจน์มาหลายปีแล้วนะครับว่า เดี๋ยวมันก็มานะครับ ประมาณนั้น โอเค เมื่อกี้พูดไปแล้วเรื่องสงครามการค้านะครับ ว่ามันเป็นการเปลี่ยนปัจจัยพื้นฐานนะครับ ด้วยภาพอะไรต่างๆเนี่ยทองคำเนี่ยในอนาคตมันขึ้นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นคุณรอนิดนึงนะครับ และในทางกราฟของเทคนิคเนี่ย อันนี้ก็ นานมากแล้วเนี่ยนะครับ ไม่เบรกสักทีนะ นี่ก็วันพุธแล้วนะครับ ผมก็ถือว่าวิเคราะห์ผิดไประดับหนึ่งนะ เพราะผมเชื่อว่าช้าที่สุดเนี่ยคือ วันอังคาร สัปดาห์นี้น่าจะเบรกนี่ยังไม่เบรกสักทีนะครับ หลายคนบอกเนี่ยคุณนาย ทีสามเหลี่ยมที่คุณนายตีเนี่ย เห็นไหมมันหลุดมาแล้ว จินตนาการสำคัญกว่าความรู้เสมอนะครับ ในศาสตร์ของเทคนิคอันนี้เป็นสามเหลี่ยมที่หลุดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำมายากลให้ดูนะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับ trend line แบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วผมจะเปลี่ยนองศานิดนึงครับ เป็นไงครับ หลุดไหมครับ ไม่หลุดครับ <laughs> เป็นไงฮะ เนี่ยครับคือ ความที่เป็นเทคนิคหรือใครเป็นสาย trend line เนี่ยจะรู้ว่าองศาในการตีจุดอะไรเนี่ยคุณเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆคุณเปลี่ยนมุมมองได้เลยนะเนี่ยถ้าผมตีอย่างเงี้ยตรงนี้เป็นจุดซื้อ นึกออกไหมไอ้ตรงที่มาแดงๆเนี่ยมาเมื่อวานเนี่ยนะครับที่ลงมาเนี่ยหลายคนบอกคุณให้ถ้าตีแบบตอนแรกนะหลุดใช่ไหมถ้าขยับมาตรงนี้รอด <laughs> เนี่ยแหละครับเทคนิคมันเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ แล้วก็คุณต้องใช้จินตนาการแล้วก็การบริหารความเสี่ยงสำคัญมากเนาะเพราะว่าในศาสตร์เทคนิคเนี่ยไม่มีอะไร 100% นะครับ มันก็จะมีแบบแค่เอาจริงนะ ถ้าเราเล่นการพนันเนี่ย50-50เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้ามาเทรดตรงนี้ใช่ไหมถ้าคุณมีความรู้หน่อย คุณอาจจะกลายเป็น 55-45 ซึ่งความน่าจะเป็นตรงนั้นน่ะถ้าคุณทำในระยะยาวโอเคแล้ว ดังนั้นถ้าคุณเข้าใจตรงนี้นะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย มันก็ดีกว่าแบบ <laughs> ไปเล่นอะไรบ่อนการพนันอะไรไม่รู้นะครับ แต่อันเนี้ยมันก็ยังมีพอเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มขึ้นมาได้นิดหนึ่งเช่นกัน แล้วถ้าคุณอันนี้เป็นศาสตร์ trend line คุณอาจจะได้แค่ 55-45 หรืออาจจะ 60-40% ในโอกาสชนะใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของอะไรอะแนวรับดูซิมีแนวรับไหมตรงนี้ คุณก็เห็นเฮ้ยแนวรับมีนี่ไงไอ้เข็มตรงนี้ไง นะครับเข็มตรงนี้ไงเป็นแนวรับถ้าอย่างเงี้ยโอกาสที่คุณจะซื้อแล้วชนะเนี่ยก็อาจจะเพิ่มไปเป็น 65% หรือ 70% ก็ได้ แต่อย่างที่ว่ามันไม่มีอะไร 100% ในศาสตร์เทคนิคนะครับ แต่ผมก็ยังจะบอกว่า ถ้าคุณมองอะไรได้หรือคุณมีความรู้เพิ่มนิดหน่อยเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ win rate ของคุณได้เช่นกันนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับไม่มีอะไรแน่นอนในโลกนี้เนาะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือศาสตร์ของ trend line นะยังไม่เบรกนะครับยังไม่เบรกนะครับ อันนี้ตลกดีนะครับ เดี๋ <laughs> ยวผมจะให้ทีมงานเนี่ยขึ้นเป็นไฮไลท์นะครับ ตรงนี้นะครับ มันตลกดีนะโอเค ประมาณนั้น อันนี้ก็คือยังไม่เบรกนะครับ แล้วก็อะไรล่ะนะครับ ที่จะพาทองเบรกได้ ข่าวสงครามตรงนี้ก็พูดถึงว่าเป็นเขาเรียกว่า dead air นะครับ เป็นคำว่าสูญญากาศแล้วกัน เพราะทุกอย่างคุยกันไปหมดแล้ว แต่ว่าทางรัสเซียเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ยอมรับข้อตกลงในการเจรจาอะไรเท่าไหร่ ซึ่งมันแน่นอนครับ คือ ไม่ว่าเซเลนสกี้หรือปูตินน่ะไม่มีใครเขาจะยอมตั้งแต่ตอนแรกเพราะอะไรรู้ไหมครับเขาเสียหน้าครับมันเขาเรียกว่า1เสียหน้า2เสียไพ่ไพ่หมายความว่าไงครับคือถ้าใครเป็นตอนนี้ใครได้เปรียบอยู่อ่ะเขาจะรีบยอมทำไมเขาต้องเล่นตัวนิดหนึ่งนะครับเพื่อเรียกร้องให้มันมากขึ้นอย่าง ปูตินเนี่ยตอนนี้นะครับสิ่งที่เขาอยากได้แรกๆเลยคือให้ยูเครนสละดินแดนบางส่วนเป็นคุณยอมไหมล่ะยูเครนแต่เขาก็รู้ว่าอันเนี้ยโอกาสเนี้ยน่าจะยากนะครับน่าจะยากเขาเลยมีข้อเสนอที่2คือห้ามเข้านาโต้นะครับเมื่อมีการส่ง2ข้อเสนอที่อันแรกเป็นไปไม่ได้กับที่2เป็นไปได้เนี่ยมันจะมีอันที่2ที่เป็นการที่เป็นนาโต้เนี่ยอันนี้ดูมีความแบบน่าจะเป็นที่สูงกว่ามันก็เป็นทักษะในการเจรจาทางการค้าทางการเมืองเนาะ เซเลนสกี้ก็เหมือนกันเฮ้ยเราต้องการอะไรนะครับก็คือก็ต้องการค่าปฏิกรณ์สงครามนั่นแหละ นะครับเพราะว่าเสียหายมาขนาดนี้ใช่ไหมซึ่งใครจะยอมถูกไหมถ้าพูดกันตรงเนื้อความจริงเนี่ยนะครับมันก็ยากอยู่ นะครับเพราะว่าการยุติสงครามเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ปกติอยู่แล้วแต่คุณครับรบกันมาปี2ปีเนี่ย เงินเสียไปเท่าไหร่ เงินในการทำความสงครามเสียไปเท่าไหร่ นะครับผมก็ลืมไม่ได้เอาประเมินมานะไม่ได้ประเมินมาว่ามันเท่าไหร่เนาะแต่เยอะมาก คุณคิดว่าเขาจะทำสงครามกันฟรีๆเหรอครับในโลกนี้ไม่มีทางครับเขาต้องการอะไรบางอย่างคุณเสียทั้งกำลังพลเสียทั้งเงินเสียทั้งคะแนนเสียงถูกไหม คุณก็ต้องได้อะไรกลับมาในสงครามนี้และไม่ใช่เพิ่งมาคิด ตอนที่ทำสงครามไปแล้วมันต้องคิดก่อนที่จะทำสงครามว่าคุณอยากได้อะไรซึ่งตรงนี้แน่นอนครับคนที่เป็นฝ่ายโจมตีคนแรกก็คือรัสเซียเขาก็ต้องเล็งบางอย่างซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเล็งอะไรไม่ใช่แค่นาโต้เพราะนาโต้นั้นเป็นอะไรที่แน่นอนอยู่แล้วเขาอาจจะต้องการดินแดนหรือเปล่าหรือเขาต้องการอะไรกันแน่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญซะด้วยสินะครับก็ประมาณนั้นนะกันก็อยากให้คิดว่ามันก็ไม่น่าจบง่ายๆ นะครับถ้าจบง่ายก็ไม่เป็นไรถ้าจบง่ายก็อย่างที่ผมบอกว่าข่าวสงครามเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสไปซ์หรือเป็นแค่ระยะสั้นนะครับแต่ก็แน่นอนเราปฏิเสธไม่ได้ที่ทองคำขึ้นมาระดับนี้เนี่ยค่อยๆขึ้นมาข่าวนี้ก็เป็นฐานหนึ่งของตัวทองคำแต่ถ้ามันยุติได้ผมก็เชื่อว่ามันก็แค่พักฐานเล็กๆน้อยๆและคนก็น่าจะรอซื้อกันอยู่เพราะว่าข่าวสงครามการค้านั้นยังไม่จบง่ายๆประมาณนั้นนะครับ และเมื่อกี้ผมทิ้งท้ายไว้นะครับว่า เอ๊ะแล้วทองคำมันจะเบรกด้วยอะไรตอนนี้มันก็เหมือนคุยกันรอเหมือน dead air อยู่นะครับตอนนี้ dead air อยู่อะไรที่มันไม่ dead air ล่ะในสัปดาห์นี้นะครับนั่นก็คือตัวแจ็คสันโฮ การประชุมแจ็คสันโฮเนี่ยเป็นการประชุมแบงก์ชาติของหลายประเทศเลยนะครับโดยผู้นำก็คือเฟดนั่นแหละนะครับซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจผมบอกเลยนะครับว่าแจ็คสันโฮนี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้ทองคำนั้นเลือกทางนะครับแล้วก็เกิดในวันศุกร์นั่นเองนะครับก็อันนี้นะครับก็มองดูแล้วนะครับว่า ครั้งนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเขาก็เล็งกันว่าเฟดก็น่าจะพูดถึงอัตราดอกเบี้ยแหละ แต่เขาก็พูดถึงบริบทที่เปลี่ยนไปในตั้งแต่การค้าโลกนะครับ เศรษฐกิจของโลก เพราะตอนนี้เราเข้าใกล้สู่ยุคของผู้สูงอายุแล้วนะครับ Gen baby boomer นะครับ ที่เป็น gen ที่ผลิตคนประชากรมามากที่สุดหลังสงครามโลกเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่วัยชรากันแล้วนะครับ แล้ว gen เราหรือ gen ผมเองเนี่ย Gen X เอ๊ะผม Gen Y นะครับผม Gen Y เนี่ยนะครับ ผมก็พูดกันตามตรงเลยนะครับว่ามีค่านิยมที่ว่าไม่ค่อยอยากมีครอบครัว แล้วก็ถึงมีครอบครัวก็ไม่อยากมีลูกนะครับเพราะหนึ่งคือเศรษฐกิจ มามันก็ดูไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็ทำให้การมีลูกคนหนึ่งเนี่ยนะครับ มันมีความยากนะครับ แล้วหลายคนคู่ชีวิตคู่หลายคนเนี่ยก็เลือกที่จะไม่มีนะครับ เลือกที่จะเที่ยว spend เงินกับคู่ชีวิตของเขานะครับ แทนที่จะมีลูกก็เยอะเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าประชากรของเราในภาพอนาคตเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆ และมันจะมีผลต่อการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจ ทั้งการคลังและการเงินนะครับ ซึ่งเฟดก็จะพูดตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยคือเอาง่ายๆนะครับ มันมีบริบทที่น่าสนใจนะครับ ซึ่ง ผมขอ refer นะครับคลิปคุณไผ่หรือเทรดเดอร์ไผ่นะครับ เมื่อวานเนี่ยมีการอธิบายได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ทั้งบริบทของแจ็คสันโฮมันมีเป็นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็ถ้าใครสนใจก็ฝากไปดูคลิปของคุณไผ่ได้เลยนะครับ ส่วนผมก็จะอธิบายคร่าวๆว่าบริบทตอนนี้ก็คือประชากรลดลงและแรงงานจะต้องการมาจากไหนล่ะ AI ครับ robot ครับ automatic ทุกอย่างนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้เนี่ยอุตสาหกรรมเกือบทุกอย่างนะครับ คนก็แทบจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นแค่supervisor หรือเป็นแค่คนที่ควบคุมนะครับ robot ควบคุมหุ่นยนต์นะครับ และตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่า supervisor เนี่ยยังต้องมีหรือเปล่าเพราะเรามี AI แล้วปัญญาประดิษฐ์นะครับ Artificial Intelligence ตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะมาเปลี่ยนบริบทโลกบริบทแรงงานเช่นกัน ซึ่งตัวเฟดเนี่ยเขาจะเล็งตรงนี้ว่าเฮ้ยถ้าแบบนี้แล้วคนตกถ้าสู่อนาคตคนตกงานเยอะๆแล้วเงินเฟ้อเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้เหมือนเดิมไหม แล้วถ้าคนตกงานเยอะก็จริงนะครับ โดยปกติแล้วการผลิตก็ต้องลดลงถูกไหม แต่ไม่ใช่ครับ ในอนาคตด้วยการที่มีทั้งหุ่นยนต์ มีทั้งปัญญาประดิษฐ์ production นะครับ หรือผลผลิตมันก็ต้องมากขึ้นเผลอๆ exponential เราก็อาจจะเห็นสังคมที่คนอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้มีข้าวกินเพราะทุกอย่างเนี่ยมัน abundance หรือว่าเขาเรียกว่ามันพอเพียงหมดแล้วเนี่ยไม่มีการขาดแคลนอะไร ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยบริบทโลกมันจะเปลี่ยนไปยังไง ซึ่งมันเป็นประเด็นที่ผมว่าในเร็วๆนี้หรือในปี 2 ปีนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดกันนะครับ เพราะตอนนี้ตลาดแรงงานเนี่ยก็ระสับระส่ายเหมือนกัน ด้วยการที่การ AI มันเข้ามามีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเนี่ย Google นะครับ ปกติอยากได้ข่าวอะไรเนี่ยก็จะ search Google เดี๋ยวนี้นะครับพอมี AI เนี่ยเราพอมีไอเดียอยู่เราถามได้เลยนะครับว่ามีข่าวอะไรยังไงเขาสรุปมาเลยไม่จำเป็นที่ต้องไปนั่งคลิกลิงก์หลายๆคลิกเพื่อมาสรุปให้ทุกคนนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ AI เนี่ยช่วยในการนะครับ หาข่าวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องได้เลยนะครับแล้วคุณก็เลือกมานึกออกไหมเดี๋ยวนี้มันสะดวกมากเลยนะครับแล้วมันก็มีอีกหลายนี่แค่แบบเป็นการหาข่าวนะมีตั้งแต่หูเยอะมากๆแล้วผมอยากให้ทุกท่านนะครับที่ฟังตรงนี้นะครับไม่ว่าคุณจะมีลูกมีหลานหรือตัวเองนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ย ยังไงก็ต้องเรียนรู้ AI ไว้นะครับมันเหมือนกับการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับถ้าคุณไม่รีบนะครับคุณอาจจะตกขบวนได้หรือคุณอาจจะคือพูดง่ายๆว่าใครที่มีความสามารถใครที่ขยันและมี AI มาช่วยนะครับเขาจะเป็นเสือติดปีกไปเลย นึกออกไหมครับแล้วนี่คืออันนี้ตั้งแต่ยุคอินเทอร์เน็ตอะใครใช้อินเทอร์เน็ตเป็นก็เป็นเสือติดปีกใช่ไหมอันนี้เผลอๆกลายเป็นมังกรติดมังกรแบบมังกรบินได้เลยนะแต่เป็นมังกรที่แบบยิ่งกว่ามังกรอะถ้าคุณมี AI นึกออกไหมดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมก็อยากจะฝากทุกท่านไว้แล้วกันว่าลองศึกษาเรื่อง AI ไว้หน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่โอ้มันโหดมากเลยครับทุกท่านนะครับการทำงานของคุณจะง่ายขึ้นเยอะนะครับก็ประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่คุยกันเรื่องแจ็คสันโฮลแล้วก็จะเป็นเรื่องของตัวการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งพูดแน่นอนแล้วทำไมมันถึงจะเป็นบวกกับทองอ่ะก็แน่นอนครับเพราะว่าการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย นะครับ ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยสหรัฐอยู่ที่ประมาณ 4.5% นะครับถ้าคุณฝากเงินดอลลาร์เนี่ยคุณจะได้ 4.5 แต่ถ้าแนวโน้มของคุณในการฝากเงินดอลลาร์มันลดลงไปเหลือ 4 เหลือ 3 เหลือ 2 เมื่อไหร่เนี่ยคุณจะฝากเงินดอลลาร์ไว้ทำไมถูกไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็มีการ de-dollarize ทุกคนพยายามลดการถือครองดอลลาร์และไปถือทองคำอยู่แล้วนะครับพวกประเทศใหญ่ๆหรือ ธนาคารกลางทั่วโลกเมื่อคุณเห็นแล้วว่าผลตอบแทนในอนาคตดอลลาร์จะน้อยลงจากดอกเบี้ยแล้วคุณก็เห็นแล้วว่ามันมีการ de-dollarize กันอยู่นะครับในอนาคตเนี่ยดอลลาร์จะถูกเทขายและดอลลาร์ถูกเทขายจะเกิดอะไรขึ้นครับ XAU ต่อ USD อันนี้คือตัวทองคำเมื่อดอลลาร์มีการโดนเทขายนะครับเศษส่วนเนาะส่วนด้านล่างลงก็ทำให้ทั้งหมดนั้นปรับตัวขึ้นนี่คือ basic math เลย นะครับก็เลยมองว่าการที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตเนี่ยนี่เพิ่ง 4.5 เท่านั้นนะครับยังลงได้ถึง 2 เลยเพราะว่าเงินเฟ้อ targeting inflation targeting ของเฟดเนี่ยอยู่ที่ 2% คือเขาลดไปได้อีก 2 อ่ะ แล้วเนี่ยครั้งปีนี้จะลดแค่ 0.5 เท่านั้นมีแนวโน้มว่าอาจจะลดมากขึ้นแต่เอาชัวร์ก่อน 0.5 คุณยังลดได้อีกเยอะครับทุกท่านถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าคนมองภาพแบบนี้เขาก็จะทำไงครับเขาจะขายดอลลาร์ไปซื้อทองหรือขายดอลลาร์ไปซื้อหุ้นหรือเอาไปซื้อหุ้นเลยเพราะว่าอะไรไหมครับถ้าอัตราดอกเบี้ยลดลงเนี่ยคนก็ถูกบีบให้ต้องไปลงทุนนะเพราะคุณฝากเงินคุณกินดอกมันไม่คุ้มแล้วคุณก็อาจจะต้องไปลงทุนซื้อหุ้นหุ้นก็อาจจะขึ้นได้แต่เช่นเดียวกันในช่วงต้นๆเนี่ยทองคำก็จะได้ผลประโยชน์แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เข้าใกล้ 2% นะครับจำคำผมไว้ดีนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอกเบี้ยเข้าใกล้ 2% เมื่อตอนนั้นน่ะทองคำจะไม่ค่อยน่าสนใจหุ้นจะน่าสนใจกว่าเพราะหุ้นมันจะไปไกลมากนะครับเพราะคนแบบว่าเอ้ยเนี่ย ไปซื้อหุ้นดีกว่าประมาณนั้นเพราะว่าเศรษฐกิจมันจะดีมากดอกเบี้ยลดเนี่ยมันจะทำให้เกิดการกู้ยืมง่ายขึ้นบริษัทก็สามารถกู้มาพัฒนากู้มา ทำสาขาใหม่กู้มาสร้างโรงงานใหม่ได้ในต้นทุนที่ถูกลงเศรษฐกิจก็จะบูมนึกออกไหมครับหุ้นมันจะมีโอกาสขึ้นได้สูงในช่วงประมาณ 2% ใกล้เข้าใกล้ 2% แต่ช่วงแรกทองขึ้นไว้ก่อนนั้นการแจ็คสันโฮเนี่ยผมก็มองว่าน่าจะเป็นบวกกับทองระดับหนึ่งเนาะ โอเคก็ในระยะสั้นนะครับ ต้องรอดูนะครับว่าข่าวสงคราม จะเป็นยังไง นะครับจะยุติแบบไหนแต่ถ้าถึงแม้จะยุติผมก็มองว่าเป็นจังหวะที่ซื้อที่สวยที่สุดถ้าราคาร่วงลงมายังไม่ต้องไปกลัวมากเพราะระยะยาวทองขึ้นนึกออกไหมเป็นจังหวะคุณซื้อนะแต่ช่วงนี้ถ้าคุณไม่แน่ไม่นอนก็อยู่เฉยๆไปก่อนเพราะอะไรครับผมเชื่อว่าราคา 51,000 เนี่ยทุกคนเก็บมาพอสมควรแล้วสำหรับคนที่อยู่มาในตลาดทองมาตลอดมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น 52,000 หรือต้นทุนเฉลี่ย 51,000 ถ้าคุณจะซื้อเพิ่มผมแนะนำให้คุณดูต้นทุนเฉลี่ยของคุณก่อนว่า อยู่ตรงไหนถ้ามันอยู่ใกล้ 51,000 แล้วผมไม่จำเป็นที่ต้องซื้อเพิ่มเพราะตอนนี้มันก็อยู่ในจังหวะเลือกทางถูกไหมครับคุณรอให้มันเบรกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งถ้าเบรกล่างคุณได้ซื้อถูกลงประหยัดกระสุนนึกออกไหมถ้าคุณซื้อตรงนี้มันเบรกลงล่างร่วงลงไปคุณไม่มีเงินแล้วทำไงซวยแต่ถ้ามันเบรกขึ้นบนทำไงคุณให้ซื้อไว้เลย 52,000 แพงๆหน่อยแต่ว่าถ้าราคามันทะลุ 3,400 ไปเมื่อไหร่นะคุณดูนะ ถ้าราคาเนี่ยมันทะลุ 3,400 เมื่อไหร่นะครับแนวต้านไม่มีแล้วนะแนวต้านเจอกัน 3,500 เลยนะครับเจอกันประมาณ 53,000 เลยนะครับนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้คือคุณรอหน่อยก็ได้นะครับเดี๋ยวยิ่งถ้าทองขึ้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับคุณจะไม่ตกรถเพราะอะไรครับเพราะถ้าทองขึ้นเนี่ยบาทคุณจะแข็งครับบาทจะแข็งไปว่าแบบนี้ทองคำไทยจะหนืดมากดังนั้นคุณมีเวลาให้ค่อยๆสะสมค่อยๆเก็บถ้ามันเบรกแล้วไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรครับในจังหวะนี้แต่สำหรับใครที่ไม่มีของเลยเข้ามาคุณไฮซื้อได้ไหมราคา 51,000 ได้ครับเพราะว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แย่อะไรมัน 55,000 แล้วเห็นประมาณสูงสุดเนาะอันนี้ลงมา 4,000 กว่าบาทถ้าคุณจะเก็บไม้แรกตรงนี้ไม่ได้แย่เลยผมแค่เตือนสำหรับคนที่มีเยอะอยู่แล้วว่าไม่จำเป็นที่ต้องซื้อเพิ่มแต่ใครที่ไม่มีเลยตรงนี้ควรจะมีบ้างนะครับอย่างน้อยมันจะทำให้เรามี skin in the game ก็คือถ้าเราไม่มีเลยเนี่ยนะครับเราก็อาจจะไม่ค่อยสนใจแต่ถ้าเรามีเนี่ยเราจะเริ่มตามข่าวตามราคาใช่ไหมคุณจะทันราคาประมาณนั้นนะก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับส่วนใครเล่นสั้นก็ตามระเบียบครับคนเล่นสั้นเนี่ยคุณจะเอาเงินจาก กระเป๋าคนอื่นมาใส่กระเป๋าตัวเองระยะสั้นนะครับคุณก็ต้องมีทุกอย่างนะครับถ้าไม่ว่าจะเป็นเทคนิคเห็นไหมที่ผมตั้งนี้ว่าแนวรับเนี่ยลงมาตรงนี้ดีขึ้นมาแล้วตรงนี้ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อบริเวณตรง 3,311 เหรียญได้หรือประมาณ 51,200 ต้นๆนะครับตรงนี้ซื้อได้แต่มันไปแล้วตรงนี้ก็ระวังหน่อยแล้วกัน แล้วเป้าการ TP คือเท่าไหร่ครับก็ประมาณ 3,400 หาแนวต้านไปเนาะประมาณ3360เป้าแรกนะครับต่อมา 3,400 เหรียญเนาะ ประมาณ 51,400 แล้วก็อีกทีนึงก็ 52,000 52,000 เลย ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ รอเบรกครับ รอแจ็คสันโฮวันศุกร์นะครับ ผมมองว่าราคาทองมีโอกาสขึ้นได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าข่าวสงครามก็น่าจะเป็นอะไรที่ผ่านมาแล้วแหละ แล้วข้อยุติเนี่ยยังไม่กำหนดมาเมื่อไหร่นะครับ ข่าวร้ายผ่านไปแล้วครับ ทุกท่าน ตอนนี้ก็รอเพียงข่าวดีเท่านั้นนะครับ โอเค สรุปก็คือนะครับ ข่าวร้ายได้ผ่านไปแล้วนะครับ เพราะว่าการเจรจายุติสงครามยังไม่ยุติและยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ และยังไม่กำหนดด้วยว่าครั้งหน้าจะคุยกันเมื่อไหร่ ราคาทองคำเนี่ยก็เรียกว่าแทงมาเลยนะครับ รับแรงกระแทกมาเลย แต่ก็ยังไม่หลุดสักทีนะครับ ถือว่ายืนได้สวยงาม โดยเฉพาะราคาทองคำไทยที่ 51,000 เนี่ยไม่หลุดสักทีนะ ถือว่าจังหวะนี้เนี่ยใครไม่มีของเลยเป็นโอกาสที่คุณจะซื้อได้เป็นไม้แรกๆ ส่วนใครที่มีของอยู่แล้วนะครับ ผมว่ารอให้กราฟเฉลยก่อน รอให้ราคาเฉลยก่อน ทะลุ 3,400 ขึ้นไปเนี่ยคุณซื้อตามเทรนก็ได้ เพราะถ้ามันทะลุได้นะครับสัก 54,000 55,000 ไม่ยากเลยนะแต่ผมต้องบอกก่อนนะ ถ้ามันขึ้นเนี่ยคุณจะเจอค่าเงินบาทที่แข็งนะ ต้องทำใจไว้ด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้ามันเลือกทางลงล่ะคุณไฮถ้าเป็นทางลงแล้วเป็นเพราะข่าวสงครามนะครับ เป็นแค่ผลระยะสั้นเท่านั้น ผลระยะยาวทองคำยังขึ้นอยู่ดีจากสงครามการค้า เงินเฟ้อปรับฐานสูงขึ้น ทองคำก็ต้องปรับฐานขึ้นเช่นกันนะครับ คุณไม่ต้องกังวลนะ ใครที่ติดดอยผมขอให้หลุดดอยเร็วๆนี้ละกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันในไลฟ์นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทางทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ